สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ห่วงแต่กินสิ้นชีวา
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างยัน วันนี้เรายังอยู่กันในแอปหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณหมอพัตเตอร์นะ พัตเตอร์หรือพัตเตอร์นี่ฮะ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ดูแล้วคู่ต่อสู้เป็นม้ายงขวาแน่นะครับ ม้ายงขวาก็เจอกับม้ายงขวาอีกนะฮะ ก็แอปนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็ จะเจอแต่ม้ายงขวาซะส่วนใหญ่นะฮะ จะเป็นหมากรุกม้ายงขวาไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เราปูเบี้ยนะฮะเป็นปีกอินทรีขึ้นไปนะครับคู่ต่อสู้เล่นเป็นก้ามปูนะฮะซึ่งไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีด้านขวามือนะแต่นี้ช่างยันก็ปูเป็นสี่เบี้ย ขึ้นไปเลยนะฮะหวังโจมตีนะลุยขุน เดี๋ยวเราก็จะเอาเรือมากดนะครับแล้วก็ปูเบี้ยขึ้นไปนะทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยนะแทงเบี้ยยัดเข้าไป คู่ต่อสู้ ดันสวนนะขึ้นมานะครับป้องกันแล้วก็ทำเป็นก็เรียกว่า ป้อมนะป้อมปราการ จังหวะนี้ช่างยันก็เอาเรือมากดขุนไว้ก่อน นะ คู่ต่อสู้จะดันเบี้ยไหมโอ้ดันเบี้ยด้านซ้ายมือดันขึ้นมาแล้วก็ดันขึ้นไป เขากินตัด หรือดัน ถ้าเขาดันเข้ามานี่ ก็อาจจะอยู่เฉยๆนะอาจจะใช้เม็ดเลื้อยขึ้นไปก็ได้นะแต่จังหวะนี้คู่ต่อสู้ ใช้โคนเสริมขึ้นมานะครับนะ แล้วก็ ปูเบี้ยตรงกลางนะฮะยัดขึ้นไปเลยนะครับ ก็อยากจะระเบิดนะฮะหน้าบ้านหน้าขุนนะฮะเพื่อออกรบออกศึกกันประมาณนั้นนะโอ้โหคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามา กินตัดเข้ามาแล้วก็กินตัดเข้าไป จังหวะนี้เขากินตัดสวนมาแบบนี้นะเขาก็จะได้แท่นนะครับ แต่ว่าอาจจะได้แท่น ที่ยืนสวยนิดหน่อยนะครับ อ้าวจังหวะนี้เขาโยกม้าไปคุ้มเม็ดนะก็ แต่นี้เราก็ต้องเสริมนะเสริมคนเข้าไปนะ แล้วก็อาจจะต้องเอาเรือนะที่ไม่ได้ใช้ มากดม้าแต่ตำแหน่งนี้โดนแทงม้าเข้าแล้วก็เลยต้องถอยม้ากลับมาก่อนนะ จากม้าโยงขวาก็กลายเป็นม้ามังกรไป นะเป็นม้ามังกรไปก็ดูตามสถานการณ์นะครับ จังหวะนี้เขา ขึ้นม้ามาแล้วก็ ขยับขุนนะต้องหลบก่อนนะครับนะ แล้วก็เราอาจจะต้องเอาเบี้ยตรงด้านขวามือมาเอาโคนแหมเอาเบี้ยเอาโคนด้านขวามือมาใช้นะ เอาขุนไปเก็บเข้าป้อมก่อนแล้วเอาโคนมาใช้นะครับ พอตัว จะพร้อมนะหรือตัวพร้อมก็นะทำการเปิดระเบิดศึก คู่ต่อสู้ก็ใช้เรือมากดตรงกลางนะฮะ เราก็ ต้องใช้เรือบ้างนะครับเอาเรือมา กดตรงกลางหรือจะแทงเบี้ยก่อนดี โอ้คู่ต่อสู้ขยับม้าถอยกลับไปก็ไม่แน่ใจว่าถอยกลับไปทำไมนะ แต่นี้ก็ระเบิดตรงกลางเลยนะครับแทงม้ายัดเข้าไป นะ ถอยม้าก็กินนะถอยม้าก็กินนะครับ แต่ว่าตรงกลางเรานี่ เรือเรายังไม่ได้กดนะยังไม่ได้ออกมาใช้เลยนะ ก็ต้องดูนะคู่ต่อสู้เขา จะกินหรือจะถอยอ๋อ เขากินเข้ามาอ๋อ เราก็เอาม้ากินเบี้ยควบเข้าไป แต้มนี้ คู่ต่อสู้ ยังไงนะฮะคุณหมอ โอ้ ลอยเม็ดมาเพื่อกินม้า แต้มนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะ แต้มนี้เขาลอยเม็ดจะกินม้า ม้ามีปัญหาถอยกลับก็ลำบากนะครับแต้มนี้เอาม้ากินโคนควบไปก่อนเลย นะแล้วก็ เลื้อยเม็ดเข้าไปนะดันเม็ดเข้าไป ดันเม็ดเข้าไป คู่ต่อสู้โยก โคนเข้ามาแล้วก็เรือออกมาแล้วนะครับนะโอ้โหเรือเพิ่งจะมา จังหวะนี้ก็ไหลโคนมาแล้วก็ไหลเม็ดขึ้นไป ไหลเม็ดขึ้นไป โดยอีกลำหนึ่งเรายังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวนะยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะ รอสักแป๊บเติมน้ำมันมาก่อนแล้วนะมาจับม้านะโคนหาโคนขยับม้าขาด นะ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้โยกม้ามาผูกม้าไว้ก่อน โยกม้ามาผูกม้าไว้ แต้มนี้เราก็ยัดโคนขึ้นไป ลุยนะครับลุยนะแต้มนี้ โอ้โหต่ออีกแล้วต่อแบบนี้ไม่เอาเอาเม็ดแทง แทงผ่องเข้าไปแบบนี้ดีกว่า ผ่องเข้าไปยึดพื้นที่นะ คุณจะได้นะมี ที่ยืนน้อยๆหน่อย แต่นี้ก็ ยัดโคนเข้าไปอีกบวกเข้าไปยัดเข้าไปนะต้องลุยนะ คู่ต่อสู้โอ้เขามีเอา โคนมายัด แทงโคนเอ้ากินแต้มนี้เลยนะ กินเราก็ต้องกินด้วยนะ เอาโคนกินโคนโก้เข้าไป ตอนนี้ม้า2ตัวนะได้โดนเรือนะครับเราจับไว้นะ2ตัวเท่ากับ เรืออีก1ลำนะครับโอ้โหเข้าไปต่ออีกแล้วนะคู่ต่อสู้ชวนต่อ เราไม่กินนะเรา ดันโคนเข้าไปอีกนะดันโคนเข้าไป นะเขากินมาเราก็ได้หงาย แล้วมาจังหวะได้มาตีลุกด้วย โอ้โหแต้มนี้คู่ต่อสู้พยายามจะออกนะจะออกมาหลังบ้านนะ เราก็ต่อเรือไปก่อน1ลำไม่ไหวนะ เรือมาหลังบ้านแล้วนะครับแล้วก็ เขามีม้าทั้ง2ตัวโอ้เราเป็นรองม้า อ๋อม้าโคนสู้กัน จังหวะนี้เขาซ้อนเรือโอ้โห จะกินส่งกินสองอีกแล้ว เอาเรือออกสักลำนึงก่อนกินควบเข้าไป เขาก็กินเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็เอา เม็ดนะกินเม็ดเข้าไปนะกินเม็ดเข้าไป ถ้าคู่ต่อสู้กินก็เอาเรือไปกดม้านะครับ เอาเรือเข้าไปกดม้า เอาเขาไม่กินนะเขารู้นะจะเอาเรือไปกดม้านะแต่นี้ก็เอาโคนยัดเข้าไปต่อ ดันโคนเข้าไปต่อนะ เขากลัวเอาเรือไปกดนะตำแหน่งขุนนะจริงๆเขาก็ผูกได้ แต่นี้เขาตีผ่องมาก็หลบไปก่อนหลบไปก่อนนะ หลบไปก่อน เขาหงายเข้ามา โอ้โหก็กินไปแล้วหนึ่งนะหงายแล้วกินอีกหนึ่งไหม จะกินก็กินไปนะเอาเรือออกบ้างนะ เอาเรือออกไปโจมตีเขาบ้าง โอ้โหแต่นี้ห่วงแต่กินนะเดี๋ยวจะสิ้นชีวา เอาเรือไปกดขุนกดมา แน่ เขาเอาเรือมากดเราเหมือนกันเปิดลุกเข้าไป นะผ่องเข้าไป คู่ต่อสู้ไปไหน คู่ต่อสู้ไปไหนอ้าวขึ้นมาเอาลองโคนผ่องเข้าไป อ้าว จะเปิดผ่องเข้าไปเป็นไงยังไงเอ๊ะ แบบนี้ไม่จนเอาใหม่เอาใหม่ตีผ่องเข้าไปใหม่ไม่จนแน่ ไม่จนนะตีผ่อง โอ้ตีผ่องเข้าไปแต้มนี้นะ เอาเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วโอเคโอเคแต่ว่าจังหวะนี้ก็เปิดลุกเข้าไปอีกทีนึง กลัวคู่ต่อสู้เขาเอามาลอยมาด้วยนะฮะเรือยังอยู่นะยังคุ้มอยู่ นะลุกเข้าไปทีนึงเอาเข้ามาแบบนี้ก็เอาเม็ด แทงลุกเข้าไปบอกว่าเจอแล้วหาตำแหน่ง ลุกจนเจอแล้ว นะ ขึ้นไปแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะช่างยัน จะวิ่งเข้าไปแบบนี้ เอาเรือเข้าไป หน้าโคน นะ คู่ต่อสู้จะแก้ไม่ได้นะไม่น่าจะแก้ได้นะครับนะ เอามาหน้าโคนแบบนี้อย่างมากก็ลอยกินม้าแต่ก็ไม่น่าจะทันนะ ไม่น่าทันแน่นอนนะ เอาลอยกินม้ากะกินลุกเอาเจอเราเอา เรือเรา ผ่องเข้าไป ขุนออกไม่ได้แล้วก็เอาเรือผ่องเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็มี มาให้ FC ได้รับชมกัน1เกมนะครับ ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย